ว้าว
ลองยกดูได้ค่ะ3 โล
โอ้ย
มือเดียวไม่ได้นะมือเดียวไม่ได้
ถือไม่ไหวถือไม่ไหวขอบคุณค่ะ ไม่เหมือนกันเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ
มีแบบขูดด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกัน
มีด้วย
อันนี้เวลาเราใส่ถ้วยให้ทานนานๆหรือว่าของมันเยอะเราจะหั่นง่าย
เลยนะครับ
มันจะได้ไม่เซ็งไว้ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก ถึงแล้วนี่ถ้วยแรกค่ะลุง ว้าว น่ากิน โอ้โห เยี่ยมตัวจ่ายตังค์ สบายมีลาบปลาหมึกอีกค่ะ โอ้ยไข่ปู โอ้ปลาหมึกจ้า ตัดให้ดูสดๆค่ะไข่แน่นๆแบบนี้เลย ยังอันนี้คือรวม signature คนละถ้วยกัน อันนี้ยำรวม 1,500 รวมมิตรเลยค่ะ
อันนี้ 1,100ค่ะ
เอา 1,100 เองเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเพิ่มตังค์ให้แม่ค้า
ไม่ต้องทำตังค์ให้แม่ค้าด้วยให้ทิปอ่ะ 1,100 1,100เยอะมาก
ใช่ค่ะ
หม้ออันหนึ่งอ่ะ โอ้ยังไม่จบ
ไม่ใช่ถ้วยแล้วกะละมังนะอย่างเงี้ย
กะละมัง
ก็หนูบอกแล้วกะละมังค่ะ ลองยกดูได้ค่ะ3 โล
โอ้ย
มือเดียวไม่ได้นะมือเดียวไม่ได้
ถือไม่ไหวถือไม่ไหว
มือเดียวไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ใหญ่มากถือไม่ไหวนี่อร่อย ว้า 3 กิโลทุกคน
ต่อไปนะครับ
ประมาณค่ะประมาณ
โหดมากเลยอันนี้ต่อไปเป็น signature ป่ะคะที่จะทำ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อย insert พี่
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นตัว signature ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลาบปลาหมึก อยากชิมเลยว่าถ้ารสลาบเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนรสยำใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นกึ่งมันจะเป็นกึ่งใช่ค่ะข้าวคั่วเราจะคั่วเองค่ะ
ใช่ มันจะหอมเนาะ ข้าวคั่ว ค่ะ
นี่แหละที่ขาวๆเนี่ยแหละค่ะคือข้าวคั่ว
ว้าว โหกลิ่นแบบทะลุแมสกลิ่นข้าวคั่วหอมมาก อันนี้คือของก็สูงว่าเราเตี้ยต้องเขย่งมอง หนูต้องยืนเนี้ย
พยายามจะชะเง้อมองใช่ไหมคะ
ว้าว
ค่ะ signature หมึกไข่ยำแซ่บค่ะคือลาบหมึกไข่โอเคค่ะ
ตื่นเต้น ขอบคุณค่ะ
จ้า อันนี้เลย
อ๋อเขา
โอ้มาใช่ไหมต้องยำนะยำไปเนาะ
ปกติตัว ลาบหมึก
มีราคาตั้งแต่150จนถึง350แล้วก็จนพิเศษพิเศษแล้วแต่ลูกค้าเลย
ก็ออเดอร์ได้เลยเนาะ เนี่ยค่ะน่าทำเนาะ
เมนูต่อไปนะครับหมึกไข่กุ้งสุกไข่เยี่ยวม้านะครับ
รอ2 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ จดเลยค่ะ
ไหวไหม ดูวันหลังครับ ยังไม่จด วันหลังดีฝ่าเนาะวันนี้คิวเยอะมากเลย โทรมาก่อนดีฝ่านะครับ โทรมาจองก่อนได้นะครับ
ฮัลโหลค่ะจ้า
หรือถ้ากินก็เขียนมาโทรเดี๋ยวให้น้องโทรตามก็ได้
ไม่รับสาย เต้นก็เต้นก็ได้เขาไม่เล่นบอลน่ะ เข้าบ้าน อยู่โรงเรียนโอเคเต้จะได้รู้ว่า กลับแบบ
วันนี้อยากจะบอกว่าบินยาวมากเลยนะครับ เปิดร้านก็2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับ ที่จะมานะครับ สามารถโทรจองคิวก่อนได้นะครับ วางแผนออกก่อนเดินทาง คุณลูกค้าที่ยังไม่จดนะครับตอนนี้คิวประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับถ้ารอไหวจะให้จดนะครับ เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
หมึกไข่กุ้งสุกไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ
ต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะครับ เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
อันแรกที่เผ็ดปกติป่ะหรือเผ็ดเผ็ด
เผ็ดปกติครับ
จ้าแล้วอันไหนของหนูที่เผ็ดน้อยอ่ะอันล่างสุดเลยนะ จ้าโอเคเดี๋ยวนี้เจ๊มีปูสุกแล้วนะมีทุกวันแหละ แต่ว่ามีไม่เยอะพี่หนึ่งทำวันละโล2 โลเท่านั้นแหละ2 โล เต็มที่ จ้าอันนี้เป็นปูม้าสุกกุ้งสุกนะคะหมึกไข่หอยแครงจ้า
หมึกไข่หอยแครงด้วยเนาะ
จ้าอันนี้มีหมึกไข่แล้วก็หอยแครง ไข่แน่นมาก นี่เลย ไม่ปลาร้าเนาะ เขาไม่สั่งมาเจ๊ไม่ใส่นะ อันไหนที่ไม่มีประกอบบอกเขาด้วยนะวันนี้เจ๊รีบแบบฝนตกรีบออกก็เลยไม่ได้หิ้วเลย เอาหนีฝนไงฝนมันตกกันอยู่นะสัตว์
ให้กล้องสองด้วยให้กล้องสองด้วย
ค่ะอันนี้ปูม้ากุ้งสุกหมึกไข่หอยแครงค่ะ
เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้คิดค่ะ <laughs> จะถามกระทันหันคิดไม่ทัน แล้วก็แซลมอนกุ้ง อ๋อปูม้าสุกอันนี้ปูม้าแซลมอนกุ้งสดไข่ปลามาต่อด้วยไหลบัวข้าวโพดอันนี้ลาได้ เผ็ดเผ็ดนะอันเมนูที่สองนี่เขาเน้นนะเผ็ดเผ็ดนะ
ก็คือ4 จุด
เดี๋ยวพี่หนึ่งเขียนราคาไว้ข้างหลัง
ลูกค้าเขาคำนวณราคามาแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้ซื้อหน้าร้านไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องออนไลน์อย่างเดียว
ใช่ครับเพราะว่าบางคนเขามาจากกรุงเทพอะครับ เขาก็อยาก คำนวณเวลาให้ถูกครับบางที
เดี๋ยว
นี่ขนาดผมว่าผมบ่าย 2แล้วนะยังได้คิวที่7เลย
ไม่
เราโทรหาเจ๊ใช่ไหมที่หนึ่งโทร
ถือว่าไวนะเจ๊หนึ่งนะศุกร์เสาร์นี่โอ้โห ศุกร์เสาร์นี่ไวกว่านี้นะศุกร์เสาร์ต้องโทรไวกว่านี้
10 โมง
ใช่ครับ
แซลมอนกุ้งสุกไข่ปลา
วันนี้แม่ค้ามาสายด้วยเลทครึ่งชั่วโมงครับฝนตก
ฝนมันตกอ่ะเราเตรียมของออกตั้งแต่บ่าย 2แล้ว ถ้ามันตกก่อนบ่าย 2นิดเดียวแล้วมันตกไม่หยุดเลย
อีกใจหนึ่งก็ว่าจะไม่มาอีกใจนึงก็จะมานะ
ใจใครใจคนช่วยหรือว่าไง
แต่ว่า รับคิวมาแล้วไงมันก็ต้องมา
โอ๊กเอาอะไรบัวให้แม่หน่อยลูก รับคิวไว้แล้วอ่ะก็ต้องออกอ่ะโทรจ้างเขาก็นะบางคนเขาขับรถมาแล้วอ่ะ
รับคิวเข้าไปแล้ว อย่างเมื่อกี้ก็มาจากการนะ
โทรมาตั้งแต่เมื่อเช้าเลยแต่เช้า กุ้งสดไข่ปลา ปลา ต่อด้วยแซลมอน
ลูกไหลบัวหมดนะลูก
ตรงนี้ก็ได้นะครับพี่แป๊บ ได้เลยครับ
อันนี้กุ้งสดไข่ปลาแซลมอนนะคะเมนูนี้จะอยู่ที่300 บาทค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
เจ๊ก็ว่าเอ๊ะเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าเจ๊แล้วหายไปไหนเจ๊ก็หาเรื่อง
กับเมนูสามไข่นะครับ
เมนูสามไข่นะคะ
โทรจองเหรอคะ
เมนูสามไข่นะคะข้าวโพดไหลบัวมะม่วงจ้า
เรียบร้อยแล้ว จ้า เมนูต่อไปเลยนะครับกับเมนู
หมึกไข่หอยแครงไข่แมงดาค่ะ ไข่หอยแครง
ไข่แมงดาเนาะ หมึกไข่หอยแครงไข่แมงดาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง
อันนี้อยู่ที่205 300 บาทค่ะ
300 บาท
ไข่กับไข่แมงดาก็200แล้วก็เพิ่มหอยแครง50 บาทค่ะ เป็นผลไม้รวมนะคะเมนูนี้
สำหรับร้านเจ๊หนึ่งนะครับจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ
จากซ้ายมือเลยนะคะมาส่งบิลซ้ายมือเลยนะเดี๋ยวพี่หนึ่งทำต่ออันนี้ให้เลย ยืนรอเลยนะคะ ปลาร้าไม่ล้าใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่ให้ครบเลยนะ ใส่ทุกอย่างก็ผักรวมค่ะทุกเมนู มีไซมัดคัดนะคะวันนี้ถ้าไม่ลดราคา ราคาเท่าเดิมก็ไม่ไหวอ่ะ300 กว่าบาท อันนี้พอกรุบกริบได้อยู่ค่ะลดราคา
พี่เต้ครับรับบิลนี้ วางไว้เลยครับ
ของใคร38ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของน้องไม่ใช่ ไข่หอยแครงไข่แมงดานะคะผลไม้รวมไหลบัวนะคะนี่ค่ะฉ่ำๆเมนูนี้อยู่ที่300 บาทค่ะ ไข่ไข่ปู
เมนูต่อไปเลยนะครับกับหมึกไข่ไข่ปูนะครับ
จะมายื่นซ้ายมือเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าฉีกเสร็จแล้ววางแล้วมายื่นซ้ายมือนะคะเดี๋ยวให้บัตรคิวด้วยนะจ๊ะซ้ายมือค่ะซ้ายมือแม่ค้าจ้ะ
ใช่มือไหมคะ พี่เต้รับบิลพี่หน่อย จ้า
รู้แล้วค่ะใส่อะไรคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ปลาร้าไหม ปกตินะเต้ยขอเบอร์โทร คิวที่38นะคะ
ตอนนี้คิวที่11จ้ะ
ตอนนี้ทำ11โป๊ะโป๊ะ
หมึกไข่ไข่ปู
โอ้อันนี้ไปไว้หน้าร้าน ที่น้องอยู่นะคะยกมาแล้วก็
ปูแซลมอน จ้าอันนี้ก็จะเป็นหมึกไข่ไข่ปูแซลมอนนะคะเมนูนี้อยู่ที่350 บาทจ้า เมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาปิดชุดเล็กกันเลยจ้า อันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
หอยแครงค่ะหอยแครงข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ แล้วตอนนี้เราก็มีเพจกันแล้วนะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับชื่อเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเช่นกันครับ
ฝากสำหรับวันจัดคิวจัดส่งยำนะคะมีวันจันทร์นะคะวันจันทร์1คิวนะคะแล้วก็วัน พฤหัส1คิวนะคะเราส่งแค่สัปดาห์ละ2วันเท่านั้นนะคะ สามารถทักมาได้จองก่อนล่วงหน้าได้ค่ะใครไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะทักมาถามกันก่อนได้นะคะ
เรียบร้อยครับ
เลย
เรียบร้อยจ้า
จ้า
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า